สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะขลังระดับท็อปสุดยอดนะครับ วันนี้ผมมาที่วัดเจ้าอามมาตามเรื่องราวของสมเด็จมหาลาภนะ เป็นพิมพ์คะแนนปี สองพันห้าร้อยสิบหก ที่อยู่บนหลังคาโบสถ์เนี่ยก็คือใต้ใต้เพดานโบสถ์อยู่บนฝ้านะ จะบอกว่าใต้ฝ้าก็ไม่ใช่ท่านผู้ชมต้องอยู่บนฝ้าแต่ใต้หลังคาโบสถ์ ก็คือพระใต้หลังคาโบสถ์วัดเจ้าอาม ทีนี้เอาลงมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นพิมพ์คะแนน นะ คือใครมาที่วัดเนี่ยหลวงพี่ก็จะให้ใส่ถาดสีแดงแล้วคุณก็คัดเอา ได้นะครับ คือปกติเนี่ยที่ผ่านมาท่านผู้ชมฮะ ทางวัดให้บูชาองค์ละสองร้อยบาท แต่ว่าเดี๋ยว หลังวันที่สิบเท่าไหร่นะฮะหลวงพี่
สิบห้า
สิบห้า
สิบห้าพฤษภา
สิบห้าพฤษภาคมนะฮะ เป็นต้นไปนะ ทางวัดเขาบอกว่าขอปรับราคาจากสองร้อยขึ้นเป็นสามร้อยบาท คือขึ้นอีกหนึ่งร้อยน่ะเนี่ยนะเป็นพิมพ์คะแนน
อืม
ต้องรบกวนถามหลวงพี่นิดนึง เพราะว่าพิมพ์คะแนนอย่างเงี้ยหลวงพี่ ก็คือสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบหก ถูกต้องไหมฮะ
อ่าใช่
นะครับ ก็ที่สอบถามหลวงพ่อก็จะมี ผงอิทธิเจนะ อิทธิเจหลวงปู่โต๊ะ มีผงหลวงพ่อต่างๆเยอะมากมายนะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ นี่เขาเขาบอกมาอย่างหนึ่งก็คือมีผงของหลวงพ่อไปล่อ่ะก็คือผงอิทธิเจ
อืม
หลวงพ่อไปล่อดีตเจ้าอาวาสซึ่งท่านได้มวลสารคือสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยมาหลายองค์อยู่นะสมัยก่อนเนี่ยท่านก็บดท่านทำเองเป็นผงอิทธิเจผสมลงไปด้วย นะเกจิอาจารย์ที่มาเสกวัตถุมงคลชุดนี้ก็คือนะก็มีหลวง ปู่เทียมวัดกษัตริย์ที่ราชหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือเนี่ยนะฮะเยอะแยะเลย อ่าหลายองค์นะหลวงพ่อหลวงพี่นะ
อืมในองค์
แล้วก็เสกต่ออีกครั้งหนึ่งคือปีสามห้าคือปีหนึ่งหกเนี่ยปีครั้งใหญ่พอปีสามห้าที่มีสมเด็จพระสังฆราชก็คือสมเด็จพระญาณสังวรเนี่ยท่านเสด็จมาเสกด้วยก็ถือว่าอีกครั้งหนึ่งพระเนี่ยอยู่บนหลังคาโบสถ์ท่านก็ลงมาเสกด้วยฉันถึงบอกเลยว่าของดี
เจ็ดองค์
เกจิเก่าๆเนี่ย ปีหนึ่งหกนะเมื่อกี้ลืมบอกหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ก็มานะหลายองค์ฮะก็ลองไปเสิร์ชดูเพราะเราเคยประชาสัมพันธ์กันไปเยอะแล้วทีนี้ถ้าใครอยากได้จากองค์ละสองร้อยตอนนี้นะคือถ้าใครจะมาบูชาที่วัดองค์ละสองร้อยบาทที่วัดเจ้าอามที่กุฏินะฮะ
จนถึงวันที่สิบห้า
ถึงวันที่สิบห้าหลังสิบห้าเป็นต้นไปสมเด็จคะแนนจะปรับราคาขึ้นเป็นองค์ละสามร้อยบาทเลยเรียนมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านหรือสาธุชนที่ได้ดูคลิปนี้ได้รับทราบกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะฮะสวัสดีครับ
อืม อืม